นี้นะฮะเพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ขออนุญาตแต่ที่รู้อยู่อย่างหนึ่งฮะว่ามันเป็น วี แปด ทั้งหมด รวมถึงกระบะคันนี้ด้วย รวมถึง Altis คันนู้นด้วย แล้วก็ Cefiro คันนี้อยากจะบอกว่าแรงมากเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดู feeling ของการ drift และโดนัทแล้ว figure eight นิดหน่อยก่อน เฮ้ย นู่นน่ะ ดูดิ โอ้โห Altis วี แปด เนาะเดี๋ยวเราเข้ามาดู detail กันอีกทีหนึ่งสวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งฮะวันนี้เรามากันที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์เหมือนเดิมนะครับมีอะไร วันนี้บอกแล้วตามคำขอเราจะมาจัดให้ดูมารู้จักกับอีกหนึ่ง โรงเรียนหรือว่า Academy นั่นก็คือ Drive to Drift นะฮะก็เป็น เรียกว่าอาจารย์ก็เป็นระดับ ติดระดับโลกแล้วกัน ก็คือปอนนะฮะปอน Injection หรือว่าปอน Drive to Drift เดี๋ยวเราไปรู้จักปอนแล้วก็รวมถึงห้ามพลาดนะ ผมจะไปหยอดเหรียญรถคันไหน มีคันไหนบ้างที่เราจะไปหยอดเหรียญไปดูกัน ที่สำคัญอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์นี่ ไปละ ลูกศิษย์นะฮะ แล้วรวมถึงต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากก็คือของการขับ drift เริ่มยังไงเป็นยังไงเราไปดูบรรยากาศแล้วก็ที่สำคัญนะฮะห้ามพลาดเลยกับการหยอดเหรียญของน้าแมนน้าแมนจอมหยอดเหรียญนะฮะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน
ครับผมสวัสดีครับผมปอน Drive to Drift Academy นะครับผมยังไงทุกคนเพื่อนๆทุกคนก็อยากจะจะมาสนุกนะครับผมอยากจะมาร่วมสนุกด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเอ่อขับรถเนี่ยแบบแปลกๆแบบทะแยงทะแยงไปข้างๆ สไตล์ drift นะครับผมยังไงก็มาร่วมสนุกกันนะครับใน
รถมีอะไรบ้างครับ
รถรถอะไรพี่รสชาตินะครับ
อ่าฮะ ไม่หมายถึงรถที่มาเรียน
<laughs> รถที่มาเรียนแล้วก็จะมีรถเนี่ยอัลติสนะครับกระบะรีโวรถซิฟิโลสกายไลน์อะไรเงี้ยก็จะมีให้ขับเลือกได้หมดแต่ทุกคันแน่ๆมีแอร์ครับผมนะฮะ
ทุกคันมีแอร์
ทุกคันมีแอร์เหมาะกับ
แล้วเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ก็จะเป็นตอนนี้เป็นใช้เป็น สาม ยู แซด วี แปด หมดเลยนะครับผมนะฮะ
สามยู อ่ะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเรียนก็ต้องรีบมา
ใช่ครับผม
และที่สำคัญสอนโดยอาจารย์ปอนบรรยากาศห้องเรียนนะฮะ
ครับผม
โอ้โห
ครับ
คือเอาตรงๆนะนี่คืออีกหนึ่งโรงเรียนของปอนใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าต้องต้องบอกนิดนึงว่า เริ่มเรียนเนี่ย
ครับ
จริงๆ drift เริ่มจากอะไรก่อน
คือจริงๆ drift เนี่ยต้องเริ่มจากเขาเรียกว่าการควบคุมรถก่อนใช่ไหมครับเพราะรถ
อ่า
drift เนี่ยมันคือการรถที่เสียหลักไปแล้ว
อ่าฮะ
นะครับเราจะควบคุมรถที่เสียหลักเนี่ยได้ยังไง
อือฮึ
นะฮะเราก็จะมาสอนก่อนว่าเอ้ยรถเนี่ยพอมันเสียหลักแล้วเนี่ยมันเสียเพราะอะไรเพราะว่าเราเร่งคันเร่งเลี้ยวจนล้อหน้า under
อือฮึ
หรือว่าล้อหลังเนี่ยเข้าด้วยความเร็วเกินไปนะฮะแต่รถ
อือฮึ
drift เนี่ยคือล้อหลังมันจะต้องหมุนมากกว่าล้อหน้านะครับ
อือฮึ
พอรถมันเริ่มสไลด์เนี่ยนะฮะเราก็จะสอนว่าการใช้คันเร่งแล้วก็การควบคุมพวงมาลัยในการเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยนักเรียนที่มาเรียนเนี่ยเอาตรงๆคือทุกคนไม่เหมือนกันนะครับการที่พลาดเนี่ยบางคนลืมเคาน์เตอร์พวงมาลัยคือล็อกพวงมาลัยไว้เลย
อ่า อือฮึ
บางคนกลัวคันเร่ง
อือฮึ
คือกลัวพูดง่ายๆอาจจะกลัวรถเราพังหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคือเร่งน้อยพอเร่งน้อยรถมันก็ไม่ออกไม่
อ่า
drift ใช่ไหมพี่อ่าอย่างเราขับเนี่ยเราต้องใช้คันเร่งให้ถูกเยอะเกินไปก็เครื่องพังอีกเพราะฉะนั้นต้องใช้ให้พอดีนะฮะอ่าใช้ประมาณ
อือฮึ อือฮึ
สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
ว่าให้เพื่อให้รถล้อหลังสไลด์สไลด์สไลด์ไปนะครับเราจะมาเริ่มจากโดนัทเลขแปดนะครับแล้วก็ drift เป็นวงรีอะไรเงี้ยโดยการใช้เบรกมืออันนี้ก็คือจบหลักสูตรละเพื่อนำไปใช้ในคอร์สในลายต่างๆนะฮะในลายต่างๆลายของสนามอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
คือเนี่ยจุดเริ่มก็คือการเริ่มใช้เบรกมือโค้งมาเนี่ยจริงๆมันก็คือครึ่งหนึ่งของโดนัทละพอพลิกรถก็คือเลขตัวแปดเลขแปดใช่ไหมเออเลขแปดพอพลิกมาปุ๊บเสร็จเนี่ยทีเนี้ยมันก็จะเป็นเริ่มความเร็วมากขึ้นใช้เกียร์สามเกียร์สี่นะครับทุกอย่างก็คือมาจาก
อ่าฮะ อ่า ใช่
basic หมดนะฮะ
อ่าฮะเพราะ
ต้องมาลอง
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เริ่มต้นคือตั้งแต่โดนัทก่อน
ตรงไหนโดนัทก่อนนะสำคัญ
แล้วที่สำคัญต้องต้องต้องมีต้องขับรถเป็น
ก็คือตอนเนี้ยเราตอนเรามีรถเกียร์ปุกก็จริงนะฮะแต่ตอนนี้เกียร์ออโต้เนี่ยกำลังจะเสร็จละ
อ่า
อ่าเพราะว่าจริงๆ drift เนี่ยบางคนเราจะว่าโอ้โหจะต้องมีคลัตช์มีเบรกมือจริงๆไม่จำเป็นเลยนะฮะ
อือฮึ
รถเนี่ยก็คือว่าแต่ต้องมี limited slip เพื่อว่ามันจะควบคุมง่ายนะฮะเราก็เลยทำเกียร์ออโต้มาสำหรับโอเคสุภาพสตรีหรือผู้ใหญ่ที่โอเคเรารถเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆก็เป็น
อ่าฮะ
double clutch หมดแล้วนะก็คือว่าเป็นเกียร์ออโต้แหละกึ่งเกียร์ออโต้
แน่นอนที่สุดบางคนบอกอ้าวแล้วตอนนี้พี่ปอนไม่แข่งรถเหรอ
อยากแข่งครับแต่ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้พี่ก็คือต้องหยุดพักนิดนึงเพื่อความปลอดภัยด้วยนะฮะ
position ตอนนี้ที่ ดี วัน
ครับ
เป็นไงบ้างที่ปีที่ผ่าน
ปีแล้วอ่าปีที่ผ่านมาก็จบที่สิบเอ็ด
ที่สิบเอ็ด
โออประจำปีนะครับใช่ใช่
อ่าฮะ แล้วไปแข่งที่รัสเซีย
ไปรัสเซียรัสเซียยังเล็งอยู่พี่คือตอนนี้ไปแข่งก็คือไปแข่งของเอ่อบนหิมะ
อือฮึ บนหิมะ
ใช่ก็คือว่าโกจะเนี่ยที่เป็นเพื่อนกันเขาก็ชวนให้ไปขับไปรถลาด้านะนะฮะเขาบอกว่ามันเร็วที่สุดบนน้ำแข็งคือบนน้ำแข็งเลยอุณหภูมินี่ลบสามสิบ
อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าคือแบบหายใจเนี่ยโอ้โหเป็นน้ำแข็งเลย
พูดง่ายว่าถ้าถ้ามีขี้มูกเมื่อไหร่ปั๊บแข็งเลยเออแสดงว่าอย่างนี้ก็คือจะวันนี้คือสอนแบบตัวต่อตัว
สุดยอด แข็งเลยนะฮะ ใช่วันนี้ก็คือตอนนี้คือเราก็ไม่สามารถเปิดคอร์สหลักได้ก็คือว่าเราก็คือสอนเป็นตัวต่อตัวไปมาถึงปุ๊บแต่จริงๆมันก็เป็นข้อดีเพราะว่าแต่ละคนอย่างที่บอกว่าคือ
อ่าฮะ อือฮึ
basic ไม่เหมือนกันพื้นฐานไม่เหมือนกันบางคนก็
อือฮึ
อาจจะนับจากติดลบเลย บางคนอาจจะนับจากหนึ่งจากห้าไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมนะฮะเราเพราะว่าเราอยู่ข้างๆเสมอ
อ่าฮะ
สมมติอ่าลูกค้าขับเรานั่งเอ้ยคนนี้ลืมอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถถ่ายทอดตรงนั้นได้เลย
พูดง่ายว่าจี้เลย
จี้เลย
อือฮึ
จึ๊ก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 ตลอดเวลาเลยครับผมนะฮะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ลูกศิษย์มาแล้วเดี๋ยวปล่อยให้ปอนไปก่อนเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศมาให้ดู
อ่า ครับ ลอง ว่าขาเกิดถึงหรือเปล่า นะครับอ่านี่ลองดูเหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์ได้ใช่ไหมถึงไหม โอเค นะฮะคืออย่างนี้พอจับพวงมาลัยเราจับอ่ามือซ้ายอ่ะมาอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับเวลาเราเลี้ยวปุ๊บเนี่ยเราก็จะดึงไปปื๊ด ดันนี้ดันนี้ปล่อยเบาๆปึ๊บเพื่อให้พวงมาลัยหมุนไปทางนู้น นะฮะ ใช่ ใช่ประมาณนั้นครับผมนะฮะ
บอกมันจะเป็นต้อง
คือผมว่าไปได้แต่ผมรู้สึกว่าผมเหยียบจนรถมันมันหมดหมดหมดอ่ะ
ครับ พี่อ่าตรงนั้นเราต้องห้าม angle เยอะ สมมติพอเราพี่พี่พี่มาเฟิร์สเสร็จใช่ไหมครับเราต้องคลาย angle ตรงเนี้ยให้เหมือนถ้าไปแหลมๆไปก่อน
อ่า
เล็กเวอร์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 แล้วก็มาเฟิร์ส
อ๋อ
เพื่อส่งมาที่จะพอดี
มันเหมือนมันหมดทุกทีตรงนั้นผมเลยแบบ
อ๋อฮะ
มันหมดอะไรเงี้ยนึกออกไหม
เดี๋ยวขอให้พี่นั่งรอบก็ได้พี่ มานะ
ตอนนี้ก็ต้องรอหมดโควิดแล้วกลับไปแข่ง
ใช่
ดี วัน
ใช่ครับผมนะฮะ
ตอนนี้ ดี วัน เป็นไงมั่ง
ตอนนี้ดีวันเขาก็จะเริ่มสนามหนึ่งเนี่ยเอ่อเดือนเจ็ด เดือนเจ็ดเนี่ยเขาบอกจะเริ่มนะครับผมเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่แผนเขาว่าจะเริ่มเดือนเจ็ดสนามแรกสนามที่หนึ่งที่ญี่ปุ่นนะครับ
อืม อ่าฮะ แล้วรถปีนี้ใช้อะไร
ปีนี้ก็ใช้เป็น Toyota เอฟ ที แปดสิบหก
เอฟพีแปดหก
เหมือนเดิมใช่เป็นเครื่อง
อ่าฮะ
ไอ อาร์ สามสิบห้า
อาร์ สามห้า
ใช่ครับผม
กี่ม้า
นะฮะตัวนั้นก็ถ้าบูทประมาณบาร์แปดเก้าพันม้าครับ
<laughs>
แต่จริงใช้ใช้ไม่ถึงใช้ไม่ถึงเอาตรงๆใช้ไม่ถึงแล้วก็รุดอยู่ประมาณสักบาร์ห้าบาร์หกอะไรเงี้ยครับ
ไม่ถึงเนี้ย เอาง่ายๆก่อนที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยจะต้องเป็นอะไรมาก่อนไหม
ใช่ ไม่จำเป็นเลยครับผมนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนบางทีบอกว่าเอ้ยผมจะต้อง
จริงเหรอ
drift เป็นก่อนหรือไม่คือที่เนี่ยเราเริ่มต้นจากศูนย์เลย
ตอนนี้อาจารย์ปอนฮะเดินลงไปตั้งไพลอน ตะดึง เกิดเป็นอาจารย์ต้องอดทนนะฮะสำหรับอาจารย์สอนขับรถ drift นั่งโดนัทผมบอกตรงว่าเวียนหัวมาก แต่นี่ครับด้วยความเป็นอาจารย์ต้องจี้ทุกจุดเลยครับ สนุกสนานกันไป
มันเหมือนมันพูดง่ายเหมือนโดนัทสองมุมพอเราเริ่มเลี้ยวปุ๊บเร่งปุ๊บมาเคาน์เตอร์มาทางซ้ายนะครับเร่ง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 เสร็จปุ๊บเนี่ย นะฮะเราก็มองทางออกไว้ปุ๊บปุ๊บพอเร่งฝั่งเนี้ยล้อหลังมันกดลง พอกดเสร็จปุ๊บพอเราผ่อนคันนี้นิดนึงรถมันจะดีดกลับพอดีดกลับแล้วก็ผันพวงมาลัยมาทางขวาอันนี้มันจะดีดอัตโนมัติปุ๊บดีดปุ้ง นี่เราก็เร่งเพื่อให้มันผ่านมาปุ๊บ เดือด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 เสร็จพอฝั่งนี้เสร็จเนี่ย เราต้องมองมาทางนู้นถ้าเราไปมองตรงนี้เสร็จปุ๊บมันจะพลิกเข้ามาอย่างเงี้ย อันนี้คือผิดนะฮะ แล้วเราต้องมองนู้นปุ๊บพลิกเสร็จจึ๊ด แล้วก็เร่ง
อ่าฮะ
หรือบางคนอาจจะมาติดลบขับเกียร์ปุกไม่เป็น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็มีครับผมนะฮะ
ได้ข่าวว่ามี
เราก็เลยจะมีอ่ามีรองรับทำเกียร์ออโต้ไว้อยู่นะครับผมเพราะอย่างพี่แมนขับเนี่ยโอเคเนี่ยแรง
มีเกียร์ออโต้
torque สูงขนาดเนี้ยมันเกียร์เราถ้าสมมติเราขับ
อืม
basic เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเกียร์ละ
ใช่
เกียร์ออโต้ก็ขับได้นะครับผม
อ่าฮะ อันนี้ขับง่ายมาก
ขับง่ายเดี๋ยวไว้เกียร์ออโต้เสร็จเชิญพี่แมนมาทดสอบอีกสักรอบพี่
ขอบคุณมากครับเหรียญนะหยอดเหรียญได้เปล่า
ครับผม
หยอดเหรียญได้ไหม
อยากเลยพี่
<laughs> เอาหยอดเหรียญกับหยอดเหรียญ
เชิญครับเชิญครับ
รถรถมีแอร์ทุกคันเพราะฉะนั้นเรามาหยอดเหรียญรถคันนี้มาดูกัน อันนี้เราเข้าไปในอัลติสนะโอ้โหด้ามเบรก ว้าว สุดยอดเครื่อง วี แปด นะฮะ ต้องเรียกว่าเป็นเครื่องที่แบบ เฮ้ย มันโหดร้ายมากอะแล้วใน body Altis เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย สนุกสุดมาก สุดยอดเลยทีเดียว ยังไงอะ เครื่อง วี แปด นะฮะ เสียงโคตรโหดเลย ไม่น่าเชื่อว่าเกียร์สามมันจะเหลือแบบเหลือเหลือ เกียร์สามมันเหลือเลยอะ
ครับไม่เหลือแดกเลยพี่
เกียร์สี่นี่เติมเติมได้ง่ายมากเลยอะ
ใช่ใช่กดกดมันมากดมันมาเลย
สุดยอด เป็นรถที่เซ็ตมากง่ายมากอะ เดี๋ยวเอาไปเก็บ เดี๋ยวไปเก็บ
ได้ได้พี่ ครับผม
เมื่อกี้ผมขับเป็นไงบ้างครับ
โอ้ได้ดีเลยพี่ไม่ธรรมดาครับเป็นไงพี่ขับง่ายไหม
โอ้ย เป็นรถที่เซ็ตง่ายเฮ้ยเดี๋ยว
อ่า
ส่งรถมาเซ็ตได้ไหม
โอ้ได้ได้ <laughs> ยินดีเป็นอย่างยิ่งพี่
เครื่องเครื่องมันเกียร์สามเกียร์สี่เดินเดินต่อสบายเลย
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
มันง่ายมัน มันง่ายอ่ะ
คือ คือตอนเนี้ยคือรอบรอบมันไม่ลึกแต่รอบต้นเนี่ย
อ่ะฮะ
torque มันดีเพราะฉะนั้นเราใช้คันเร่งแค่นิดเดียวเนี่ยมันจะเป็นเกียร์สามเกียร์สี่เงี้ยสบายเลยใช่พี่ถือว่ารถที่ขับง่ายแต่เราต้องไล่ได้ลายที่
อือฮึ อือฮึ
perfect มันด้วยจริงครับพี่
ใช่เมื่อกี้
พอเราได้ลายมันเงี้ยใช่ไหมเราขับง่าย
เมื่อกี้เขาเรียกเขาเรียกว่าคันเร่งมันส่งง่ายด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ เพลินเลยสนุกเลย
แล้วงี้สมมติถ้าเกิดเพื่อน
และยางไม่เปลืองยางเลยพี่
อ่าใช่แล้วเพื่อนๆอยากมาเรียนทำไงอ่ะ
อ๋ออยากมาเรียนก็ติดต่อเข้ามาที่เพจอ่า Facebook ได้เลยพี่ Drive to Drift Academy นะครับใน Facebook นะครับ
อ่าฮะ ง่าย
inbox เข้ามาได้เลยก็มาคุยจะมีน้องตอบหรือไม่ก็ผมตอบอะไรเงี้ยนะก็จะมี ไลน์ และ ไอ ดี อะไรเงี้ยก็สามารถเอ่อโทรปรึกษาหรือมาคุยกันได้
ๆอ่าฮะ
ไม่ว่าจะแบบเอ้ยเอ่อเรียนเนี่ยจริงๆไม่อยากเป็นนักแข่งอย่างพี่เนี่ยอย่างคนเนี่ยอย่างนักเรียนที่มาเรียนเนี่ยบางคนเนี่ยเพื่อต้องการ
อือฮึ สนุก
สนุกแล้วก็อีกอย่างเรามีม้าพยศอยู่อาจจะมี Lambo มี Porsche มี บี เอ็ม อีเอ็ม
อ่า
อะไรเงี้ยแต่เรากดคันเร่งไม่ได้กดแล้วมันลื่นเราก็ต้องถอนละอันเนี้ยเราอาจจะแบบสไลด์โชว์เพื่อนหรือว่าอะไรพวกนี้พอได้อยู่
อ่า คือพูดง่ายว่าเป็นพื้นฐานของการขับรถที่แบบไม่ตกใจ
ใช่ครับผมหรือเกิดอุบัติเหตุหรือรถบนถนนเกิดอาการ over under อย่างเงี้ยเราก็สามารถควบคุมได้นะเพื่อร่างกายเราชินกับแรง
อือฮึ อือฮึ
G ที่เกิดขึ้นด้านข้างใช่ไหมพี่สมมติครั้งแรกสุดเราอยู่ที่ปั๊บเราก็ตกใจแล้วแต่เนี่ยเราชินเราก็สามารถควบคุมแก้อาการได้อะไรประมาณนั้นครับผมนะฮะยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับติดตามเชียร์ผมแล้วก็ติดตามในเพจได้ทูดิฟด้วยนะครับแล้วก็ติดตามพี่แมนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อือฮึ อือฮึอือฮึ ใช่ ครับผม ขอบคุณครับ เป็นยังไงบ้างครับต้องบอกเลยว่ารถแต่ละคันสุดยอดทั้งนั้นเลยนะฮะรวมถึงกับเจ้า สาม ยู แซด ก็บอกแล้วว่าเครื่องมันขับง่ายเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นที่ง่ายแล้วมีทักษะที่โดยอาจารย์สอนที่แบบ มีประสบการณ์รวมไปถึงเป็นในเข้าไปร่วมการแข่งขันเนี่ยระดับเขาเรียกไงล่ะ ดี วันกลางปีได้ก็ไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะฮะติดตามชมคลิปเสร็จอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือกดแจ้งเตือนเห็นก่อนอะไรเงี้ยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพลาดคลิปดีๆเด็ดๆนะฮะส่วน ตอนนี้ขออนุญาตฮะจบคลิปแล้ววันนี้เราก็เหนื่อยมาทั้งวันสนุกมาทั้งวันก็วันนี้หยอดเหรียญไปเยอะด้วย ลูกศิษย์มายางแตกเพราะฉะนั้นก็ไปแล้วครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะไปไปแล้วบ๊ายบาย ไปหยอดเหรียญต่อ สนุก